สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับคันคาย ชาแนล พามาหาปลาครับ ลงหนองหาปลาคือเก่า ไม้เก่าไม้เดิมครับ โดนแล้วไม้นี่ยังบ่ทันได้มาจักเทื่อ เลยสิมาลงเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับ ไปเบิ่งสภาพไม้นำกันครับพี่น้อง นี่ครับสภาพไม้ ปลากระบอนดีๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปลุ้นกันว่ามันสิได้หรือบ่ได้ครับ แต่ว่าปลากะบอนพอใช้ได้อยู่พี่น้อง มากับทีมงานคือเก่าครับ ทีมงานคันคายเฮาพี่ครับ กำลังทยอยลงมาครับ สองสามคน เป็นจังใดเฮา พอสิได้ไปกินแลงกินง่ายบ่
เอาแบบหลายมื้อนี้
เอาแบบหลายบ่ นี่ครับทีมงานสองคนพูน ย่างไปพูนแล้วพี่น้อง นี่ครับ เชฟกระทะปิว คันมาหาปลามานำอยู่ครับ เสื้อสีชมพูอ่องต้อง ช่วงนี้เพิ่นมีความฮักครับ ใส่แต่เสื้อสีชมพูเลย <laughs> มีบ่หน่อไม้ มีอยู่ เดี๋ยวกลางดางแล้ว ผมสิพาไปเบิ่งหน่อไม้อีกครับพี่น้อง พูนครับ แม่บ้านกำลังลงมาครับ ใส่เป็นตากล้องให้ครับ เดี๋ยวสิลงน้ำ ทีมงานกำลังชั่งใจอยู่ครับ ทำใจกับน้ำครับ มื้อเช้าหมอกลงหลายพี่น้อง ทำใจกับน้ำอยู่ว่ามันสิเย็นบ่ ลงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิสวย
แต่ว่าคุณทำท่าสิอยู่ไว้
มันบ่ได้ทำท่าแล้วมันยุ่งเลยละ โอ้ย อันนี้เนี่ยเขาฉีกทิ่มละตัวนี่ ที่บอกว่าพอไป โอ้ย ไปแล้วเก็บยัดใส่คืนนี่
โอ้ย น้ำตื้นขึ้น
เออ ตื้นนี่ว่าแถวนั้นมันบ่เลิกหรอก
ไปเนี้ย ไปพร้อมไปปลดตีนซอยเพิ่น 3 ชั่วโมงก็แล้วเด้ ลูกแม่น้ำโขงเลย
เบียดฟังทำไรมันออกก่อนแล้ว
กลางดังแล้วครับ มาหาเลาะเบิ่งหน่อใหม่ครับ กอไผ่มันล่ม
เป็นบักยาวเลย
นี่ครับ
มันเอามีลงมาตั้ง
มีหน่อน้อยๆนี่พี่น้อง หน่อใหญ่อยู่พี่น้อง หน่อหนึ่ง นี่ครับ กำลังงามๆ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิได้ เอามีดลงมาตัดครับ ตัวนี้ขึ้นสูงแล้วพี่น้อง มีหน่อเดียว เดี๋ยวสิไปเบิ่งกอน้อยพูนครับ กอน้อยๆ กำลังโผล่ สองหน่อน้อยๆครับพี่น้อง สิได้เอาไปแกงอยู่ครับ นี่ครับ สองหน่อน้อยๆ เดี๋ยวไปหาแหนงมันตืมจักหน่อยกับแกงอิ่มละสี่ห้าคนพี่น้อง ฮอดเวลาสิกู้ด่างแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาลงไปกู้ด่างกันครับ ไปลุ้นนำกันว่ามันสิหมานส่ำใด ไปลุ้นกับนำกันครับผม ปมด่างเฮา ไปพูนครับ เฮาไปลุ้นกันว่ามันสิหมานบ่ นี่ก็อีกปากหนึ่งครับ ไปครับ ไปลุ้นพร้อมๆกันครับพี่น้อง ทั้งกู้ทั้งปลดครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเห็นโตอยู่ครับ
ศิลปะ
อันบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ เอากล้องลงน้ำบักอย่างคักเลย ยังบ่ทันเห็นปลาจักตัวอยู่พี่น้อง โอ้ย
อยู่ไหน <laughs> ก็โตอยู่
มิดจัดเลย บ่เห็นเลยครับพี่น้อง อุตส่าห์เอากล้องลงมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งคักๆ มิดอีหลี
มันก็จิกน้ำกันนี่
นี่ครับพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานของเฮาครับ
เขาพักไปสิงดึงเขาฟังไป
ดึงเขาฟังเลย ไปปลดฟังเลย เออ นั่น เดี๋ยวมันสิหลุด ปลดเลยบัดนี้ อย่าสีกนะ ไอ้หนุ่มขอนแก่น รูปหล่อพ่อกระเทินครับ <laughs> กำลังปลดปลาว่าปลดปลาบ่เป็นพี่น้อง ครับปลดได้แล้วครับ
เดียวสิ
ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง
อย่าผิดพลาดเด็ดขาด
ใช่แล้วว่าเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ทางใดดึดๆ ใส่ยกให้พี่น้องเบิ่งดู โอ้ นี่อีกตัวหนึ่งครับ
ปลดวะ
โอ้ ไปพูด ไปพูด ดึงเข้าคาง ดึงเข้าคางน้ำเลิก ดึงเข้าคางน้ำเลิก ปลาโจกพี่น้อง ตัวนี้ปลาโจกครับ ใส่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับตัวหนึ่ง ได้สองตัวแล้วครับ ไปลุ้นนำกันอีก ว่ามันสิได้จักตัว ด่างปากนี่ ไปลุ้นกันต่อครับ ยังสองตัวคือเก่าอยู่พี่น้อง หมานบ่น้อมื้อนี้
ทำหยัง ทำปลา
มาลุ้นปากสองครับพี่น้อง ว่ามันสิหมานบ่ ลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ
แปลกเนาะ
แปลก มื้อนี้แปลก แปลกอีหลี บ่เคยเป็นจังซี่มาก่อนเลย อู้ นั่น โอ้ย สามตัว ใส่ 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 ให้พี่น้องเบิ่งดู ยก นั่น สามตัวครับ ติดกันเลย อ่อนตอนครับพี่น้อง มาแล้วครับ ปากนี่สามตัว
โอ้
เอาไปปลดกลางเทิงบ่ มันสิยาก
ยืนได้อยู่ ยืนได้อยู่
เออ ยืนกับตัว
คันยืนปลดได้ก็ยืนเอา ตัวที่หนึ่ง ปากสอง คือใช้ยากแท้ เป็นหยังอีกเนาะ ผู้กู้ด่างก็ได้ ตัวที่สองครับพี่น้อง ตัวที่สอง ขี่แกนล่อนนะครับ มันสิโยกเยกโยกเยกแน่ ตากล้องกับขี่แกนล่อนครับ โยกเยกโยกเยกอยู่
อาจจะพลิกเป็นร่อนก็ได้
ตัวที่สาม เข้าถุง ไป ไปอีก สิหมานอีกบ่ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง ตำด่างเนี่ยบ่
โอ้ย ตำอยู่ จุ่มกัน
คือเห็นแต่ลายด่าง คือบ่เห็นปลาซั่นเด้ ติดเถิบหินอีกแล้วพี่น้อง ต้องมุดอีกแล้วครับ
ถึงยังวะ
<laughs> โอ้ย โอ้ยปลาตะโอ้ตะเพียนทองงามอีหลีครับ
เอามือของวะ
ตะเพียนทองครับ ตัวพี่ตะเพียนเงิน
โอ้งามเลย
ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง
มันของเอาแบบ
ใส่หันมาให้พี่น้องเบิ่งดู ครับ
จอบ ทั้งนี้ก็ได้ โอ้ยแผ่แล้วมานั่นพอ ว้าว
เป็นอีกตัวหนึ่งนี่ครับตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่พอสมควรอยู่ครับ
จะวะ
ปลาเนี่ย
เอา
เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ ตัวปลางามๆครับ ยิ้มยัง ยิ้มยังมันบ่ออกดอกคันปดจังสั้นนั่นนะ
มาจะซื้อให้
ปลายังหัน
ปลาตอง
อ๋อปลาตองปลาตองหน่อย
โอเคนะ
นี่ครับพี่น้องตัวงามๆลอยข้ามน้ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปชมผลงานกันข้างเทิงครับพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้ ได้พอปิ้งพอต้มครับ เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันข้างเทิงครับเดี๋ยวก็สิพากันกลับครับผม เดี๋ยวสิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันพี่น้อง ได้เวลากินข้าวแล้วสิเที่ยงแล้วครับ ต้มปลาแล้วครับพี่น้อง กำลังเดือดครับ
เดือดแล้ว
ใส่หยังใส่แม่มดแดงบ่
ใส่ไปทุกอย่างอ่ะแล้วแม่มดแดง
ใส่มดแดงลงไปครับ ใส่อีกจักหน่อย เดี๋ยวจักหน่อยจะกินข้าวกันครับ ครับจะตำบกหุ่งน้ำครับ มื้อนี้บ่ปิ้งปลานะครับ กินตำบักหุ่งกับต้มปลาครับสดร้อนๆ ไปเก็บผักมาแล้วครับ กำลังเดือดคักๆนะครับ ต้มปลาตากแดดเด้อพี่น้อง นี่ครับ กำลังเดือดคักๆ ตั้งงั้น
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดง โอ้ คักอยู่พี่น้อง มื้อนี้บ่ปิ้งปลา แต่ว่ามีก้อยไข่มดแดงครับพี่น้อง ทางพี่ก็สิตำบักหุ่ง
แม่น ตำแล้ว
แม่ครัวประจำตำแหน่ง ประจำที่ประจำทางครับ
เฮ้ย มีเกลือบ่
นี่
ประมาณตัวใหญ่
ผู้บ่าวขอนแก่น ถ้ากินข้าวแล้วครับ
เดี๋ยวซิงตำบักหุ่งกินแบบ เอาสิ ข้าวแกะ
ผู้บ่าวอุบล
เอา
ผู้บ่าวอุบลกำลังก้อยไข่มดแดงครับพี่น้อง
ตามไว้สิ
อยู่อำเภอหยังเกาะ เจ้าอะ
การพืชผล
ตะการพืชผลครับ
อย่ามาพี่เจ้า ไปผ่านนางน้ำตัวเป็นนางกวงคนค่ะคนนั้นคนนี้เขา
โอ้ เปียผาดนั่งใต้คุณก็ได้ดอก
เอามาไกลๆ ไปเลย
เบิ่งก้อยไข่มดแดงเพิ่นก่อน สูตรอุบลครับ คนเขมราฐ
ตะการห่วย
ตะการหมอ ตะการพืชผลครับพี่น้อง
คอยเอา
เรียบร้อยครับ ก้อยไข่มดแดง
เข้มหมด
ของผู้บ่าวอุบล
ซีเหมาอันทานก็เอา
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
ตำบักหุ่ง
เอาใส่ถุง
นี่ฝามันนี่
ฝาอย่างนี้ เอาเจ้าแก่ทีเดียว
เออ เกลือ
ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง อันนี้ต้มปลาครับ มามาครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง
พอละ หมูดอก
มาเลยครับพี่น้อง กินข้าวบาดนี้ ข้าวเหนียวคือเก่าครับ คุยก้อยไข่มดแดง ผู้บ่าวอุบล คนตะการก่อนครับ
ต้มปลา
โอ้
ต้มปลาเชฟกระทะฟิวดิเนาะ
ผมก็กินครับ
เออ บ่ลืมไปมันลอยเนาะ
อย่างแต่เขาแย่งกินเนาะ
ว่าบ่เอาบ่เอาเนาะ
ไปบ่บอก
ว่าเอาอิ่มลอย
ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง นี่ครับ คำใหญ่ๆ ตุ้ย
ไปล้างกินเบียร์
ก็สิซื้อเบียร์มาย่านบ่คู่กัน ย่านเขาเพื่อกินเบิด
เพื่อบ่กินตัวขับรถ คันนั่งอยู่ซื่อๆ กินอยู่
เออ อย่าเว้าเถอะ เมื่อคืนนี่แล่นลบหน้าลบหลัง
เมื่อกี้สิไปทางนอก
นี่ผม
เดี๋ยวต้องเอาไปเท้าเถอะผม
เลี้ยงก็เลี้ยงแล้วให้เลี้ยงอีก
มาใหม่ๆตัวเล็กตัวนึง
ไปเข้าเลือดตัวเจ้าแล้วล่ะ
เงินส่งเสียมาเนี่ยว่าอยู่ทั้งป่าเหมือนกัน
บอกปานว่าเหลือ คอยกับทีมเจ้าแล้วล่ะ
เอาถึงว่าหลานเลยมาหาเก็บเงินเด้อ
แม่นคอยสิเฮ็ดคือสิ่ง
คือว่าเตะหลานนี่
ผมบอกไปหลวดตุ้มดูโลกกันหลาน
คนไหนผู้เฒ่าแล้วเด้อ
เออเออ
เอาไปผู้เฒ่าแล้วเด้อ
ดีแล้วเฮ็ดงานโอนเงินไปให้ผู้เฒ่านะ
นี่ละเงินออกโอนให้เพิ่นเราได้เพิ่นขอ
ไปบ้านให้เพิ่นบ่เลย
บ่แม่นว่าให้ชาวบ้านเขาลือเขาซ่าเนี่ย เป็นผู้ดีผู้งาม
มันเลี้ยวอยู่บ้านเด้มันไปมันคือคงจะคว่ำบ่ได้เด้อ
ผู้จะควมส่งเงินส่งหยังให้ผู้เฒ่าผู้ใดก็ว่าดีเบิดนั่นล่ะ
อย่าเอาเลยเดือนเดียวนะ
ส่งเดือนเดียวละหายต้อมมันก็บ่คือแล้ว
ส่งเดือนโลดยังต่ำกว่า1,000เลยแล้วโลด
ต้องใส่ผู้เฒ่าผู้แก่เราหาบ่ได้แล้วล่ะ
เมื่อพ้นส่งเงินเหลือเท่าไหร่กว่า 5,000
5,000
เงิน2 3,000
3,000
เงินต้องไปกัน2,000เงินต้องไปกัน1,000เงินต้องไปกับเบิร์ดเนี่ย
ไปส่งเท่านั้นละ
สิลดตามจำนวนไปอ่ะ
กูว่าจอนกูว่าเพิ่นมักหวันมึงหรอกจริง
น่าเลยนะขาดกระดาษเลย
สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับ
กันจนว่า
กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนลสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
ปากน้ำมูละแม่